สวัสดีครับผมวิทยานะครับจากเต็นท์รถบ้านคุณวิทยานะครับวันนี้นะครับผมก็มีรถโปรโมชั่นดีๆราคาพิเศษเข้ามานำเสนอนะครับคันนี้นะครับสภาพภายนอกภายในรุ่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับก็เป็น TOYOTA YARIS นะครับเป็นรุ่น 1.2G นะครับตัวท็อปนะครับเครื่องมัน2 VVTi นะครับ Dual นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ประมาณ 86 แรงม้านะครับคันนี้นะครับออกห้างป้ายแดงก็อยู่ตรงที่ 599,000 บาทนะครับ และคันนี้นะครับสภาพถือว่าสวยใสมากครับปี 2015 คันนี้นะครับ ท้ายคลิปเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าท้ายคลิปเนี่ยโปรโมชั่นจะเหลือราคาเท่าไหร่นะครับรับรองพิเศษแน่นอนครับแต่ก่อนอื่นเราไปดูรอบคันก่อนนะครับว่าคันนี้สภาพรอบคันจะเป็นยังไงบ้างครับไปดูกันเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันนะครับเริ่มจากนี่เลยครับไฟหน้านะครับโอ้โห ไฟหน้าสวยๆใสๆนะครับยังไม่มีริ้วรอยขูดขีดอะไรนะครับใสๆเลยครับกันชนหน้านะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินนะครับสวยๆครับฝากระโปรงหน้านี่ครับเพราะบางๆเดิมๆขาวๆใสๆนะครับ กระจังหน้านะครับมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าสวยๆนะครับ นี่ครับกระจังหน้าสวยๆนะครับ ไฟหน้าด้านซ้ายก็สวยๆเงาๆขาวๆนะครับ กันชนหน้าไม่มีรอยถลอกนะครับมาพร้อมกับยางแม็กซิสนะครับยางก็ยังปีใหม่อยู่นะครับ ยางนี่ก็ใช้ได้ยาวๆนะครับสภาพสวยครับดอกลึกลึกอยู่นะครับ แก้มด้านซ้ายบางๆสวยๆใสๆเดิมๆนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะเคาะไปรอบคันเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ กระจกมองข้างนะครับมีไฟเบรกให้มาจากโรงงานนะครับตัวท็อปจะมีแบบนี้ครับตัว G นะครับนี่ครับประตูด้านซ้ายบางๆครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีคิ้วด้านล่างสีขาวนี่ตัดให้นิดหน่อยครับเพิ่มความสวยงามนะครับ ประตูหลังซ้ายก็สวยๆนะครับนี่ครับดูหลังคาหน่อยครับ หลังคาบางๆเดิมๆนะครับสภาพสวยๆใสๆนะครับ แก้มหลังนี่สภาพ ดีครับไม่มีรอยบุบไม่มีอะไรนะครับไม่มีรอยกระแทกนะครับสะเก็ดหินไม่มีนะครับคันนี้ ไฟท้ายไม่มีร้าวไม่มีบิ่นนะครับ โลโก้ยาริสนะครับอยู่ครบๆนะครับฝาท้ายสวยๆนะครับนี่ครับ คิ้วโครเมียมอยู่ครบนะครับสัญลักษณ์ตัว G อยู่ครบนะครับฝาท้ายเดิมๆสวยๆใสๆครับ ไฟท้ายด้านขวาก็เดิมๆนะครับไม่มีรอย หินไม่มีรอยกระแทกไม่มีรอยแตกอะไรนะครับเดิมๆครับนี่ครับ แก้มบางๆสวยๆครับ มือเปิดโครเมียมครับ ประตูด้านคนขับนี่ก็จะมี keyless ให้นะครับกดปุ่มตรงนี้ครับรถล็อกได้เองอัตโนมัติเลยนะครับเป็นตัวท็อปนะครับ เช่นกันครับฝั่งนี้กระจกมองข้างก็จะมีไฟเบรกไฟเลี้ยวให้นะครับครบ เดี๋ยวเราก็ไปดูตะเข็บภายในกันต่อนะครับว่าตะเข็บรอบคันนี้จะเดิมขนาดไหนอ่ะไปเลยครับ นี่ครับมาดูครับตะเข็บประตูนะครับเดิมๆนะครับ เดิมๆสวยๆใสๆนะครับ รถไม่ชนแน่นอนครับลองเอาเล็บจิกดูครับจะนิ่มนะครับแล้วก็ ไม่นิ่มมากแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะครับแบบนี้นะครับ อ่ะ ดูรอยเม็ดอาร์คหน่อยครับนี่ครับเม็ดอาร์คประตูเดิมๆนะครับสวยๆใสๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูประตูหลังบ้างครับ ประตูหลังนี่ครับ เดิมๆนะครับซีลตะเข็บอยู่ครบนะครับติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ สภาพโดยรวมแล้วถือว่าสวยใสมากครับคันนี้ ดูนี่หน่อยครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ คันนี้ สามารถเติม E20 ได้ด้วยนะครับ ดูฝาท้ายครับนี่ครับถ่ายซีลหน่อยครับ นี่ครับซีลหลังเดิมๆนะครับ ไม่มีจิกไม่มีบิ่นอะไรนะครับนี่ครับแล้วก็น็อตหัวน็อตสวยๆใสๆนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับดูฝาท้ายหน่อยครับ นี่ครับซีลท้ายโรงงานครับแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ ดูซีลประตูหลังขวาบ้างครับนี่ครับ เดิมๆสวยๆใสๆนะครับคันนี้ ซีลเดิมจากโรงงานแน่นอนครับ รอยเม็ดอาร์คหน่อยครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ซูมให้เห็นเม็ดอาร์คชัดๆเลยครับ นี่ครับ มาดูประตูคนขับบ้างครับ ดูหัวน็อตหน่อยครับหัวน็อตเดิมๆนะครับ นี่ครับหัวน็อตเดิมๆสวยๆใสๆครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ดูเม็ดอาร์คครับ นี่ครับ นี่ครับตัวท็อปจะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ มี push start ให้เรียบร้อยนะครับ Engine push start นะครับตัวนี้ตัวท็อป แล้วก็ดูซีลประตู ด้านคนขับครับ นี่ครับซีลประตูนะครับเดิมๆจากโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับ ซีลสวยๆใสๆนะครับ นี่ครับซีลเดิมๆนะครับสภาพนี่ กิ๊บๆเลยครับเดี๋ยวไปดู ด้านหน้ากันบ้างครับว่าสภาพจะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับว่าคันนี้จะเดิมขนาดไหนนี่ครับดูจากซีลเลยครับ ซีลฝากระโปรงโรงงานนะครับเดิมๆนี่ครับวิ่งเส้นสวยงามนะครับหัวน็อตครับไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับดูคันหน้าหน่อยครับ คันหน้าเดิมๆใสๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับนี่ครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับซุ้มเบ้าโช้คนะครับถ้ารถเดิมๆซุ้มมันจะต้องเดิมๆแบบนี้นะครับมีรหัส 1L อยู่ด้านนี้นะครับนี่ครับ ถ่ายดูนะครับ มาดูซุ้มโช้คฝั่งนี้บ้างครับนี่ครับ นี่ครับซุ้มโช้คก็เดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ ดูซีลฝากระโปรงฝั่งนี้ครับ นี่ครับซีลเดิมๆโรงงานนะครับสภาพสวยๆใสๆดูหัวน็อตนะครับ รถเดิมไม่เดิมเราดูหัวน็อตครับหัวน็อตเดิมๆต้องกลมๆแบบนี้นะครับนี่ครับ หัวจะกลมนะครับกลมนะครับกลมทุกอันเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับกลมนะครับ สภาพคันนี้โดยรวมถือว่าสภาพห้องเครื่องสวยมากครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับว่าคันนี้ภายในเจ้าของเก่าเนี่ยเขาใช้มาสภาพแบบไหนบ้างรถสวยไม่สวยถนอมไม่ถนอมเราดูภายในง่ายๆครับถ้ารถที่แบบภายในโทรมๆเนี่ยแสดงว่าเจ้าของเก่าเนี่ยอาจจะใช้งานที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็รถ ไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่าอะไรรถมันก็จะมีตำหนิเยอะหน่อยถ้ารถภายในไม่สวยแต่อันนี้รถภายในสวยมากครับไปดูกันเลยครับ นี่ครับมาดูภายในครับคันนี้ภายในถือว่ากิ๊บๆเลยนะครับดูเบาะครับ รถปี 15 ก็จริงครับแต่สภาพเบาะเนี่ยยังถือว่าสวยใสอยู่เลยนะครับเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษาค่อนข้างที่จะดีมากเลยครับนี่ครับคอนโซลนะครับไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยบิ่นรอย สึกหรออะไรนะครับดูแผงประตูหน่อยครับ แผงประตูด้านคนนั่งนะครับสวยๆครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ นี่ครับสวยๆใสๆมาดูเบาะหลังบ้างครับ นี่ครับเบาะหลังก็นี่ครับสวยๆแทบ เหมือนกับว่าแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับสภาพนี่ดีมากเลยครับ พื้นสวยนะครับดูพรมครับพรมก็เนียนๆนะครับนี่ครับพรมพื้นสวยๆใสๆเลยนะครับเห็นชัดไหมครับ มาดูเบาะฝั่งนี้บ้างครับฝั่งคนขับ นี่ครับในส่วนเบาะของคนขับนะครับโอ้สภาพนี่ครับสวยๆใสๆเลยนะครับมีรอยย่นตรงนี้บ้างเล็กน้อยจากการใช้งานนะครับซึ่งเป็นธรรมดาของรถทุกคันนะครับที่จะต้องมีดูแผงประตูครับ แผงประตูก็เดิมๆนะครับใสๆเหมือนกันนะครับคันนี้สภาพถือว่าสวยใสมากคอนโซลตรงนี้หน่อยครับคอนโซลพวงมาลัยครับ นี่ครับ พวงมาลัยสวยๆนะครับมี push start ให้เรียบร้อยนะครับตัวท็อปๆนะครับดูเบาะหลังครับ เบาะหลังก็อย่างที่บอกนะครับสภาพนี่เหมือนแทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานมากเท่าไหร่นะครับไม่มีรอยขูดขีดไม่มีรอยขาดของเบาะอะไรเลยครับดู เพดานหน่อยครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูออปชันอย่างอื่นแล้วก็ไปลองขับกันนะครับว่าคันนี้การขับขี่จะเป็นยังไงบ้างครับอ่ะไปกันเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับก็มีกุญแจ keyless มาให้2ดอกนะครับครบๆนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับ นี่ครับเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายนะครับคันนี้นะครับ รถเลขไมล์เพียงแค่ 126,625 กิโลเมตรเท่านั้นครับ วิทยุเสียงดังฟังชัดนะครับ แอร์นี่จะเป็นระบบดิจิตอลนะครับ นี่ครับม่านบังแดดดูม่านบังแดดครับพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับ ถือว่าสวยๆมากสวยๆใสๆครับเพดานดำ สปอร์ตเลยนะครับ มีไฟให้ครบๆนะครับ คันนี้ออปชันนะครับวิทยุก็เป็นวิทยุ FM AM นะครับก็มีแผ่น CD มาให้จากโรงงานนะครับ อันนี้คือวิทยุเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับก็มีช่องเสียบ USB ได้นะครับเสียบช่อง AUX นะครับ ระบบแอร์ก็ออโต้นะครับไม่มีอะไรนะครับแอร์เนี่ยเย็นมากเลยนะครับแล้วก็จะมี ฟังก์ชัน multifunction ที่พวงมาลัยนะครับเราก็สามารถ มีวิทยุเพิ่มเสียงได้นะครับนี่ครับมีโหมดต่างๆบอกสถานะ โหมด บังคับวิทยุนะครับ AM FM นะครับ CD MP3 มีให้หมดนะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับออโต้นะครับมือเบรกนะครับแล้วก็มีที่ใส่น้ำ1แก้วตรงนี้นะครับ ภายในก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างนะครับไม่แคบเล็กเหมือนรถอีโคคาร์ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบการขับขี่นะครับว่าคันนี้ช่วงล่างเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างอ่ะไปกันเลยครับ อันดับแรกก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ อ่ะไปกันเลยครับ พวงมาลัยก็ค่อนข้างที่จะเบานะครับขับง่ายครับ ตัวนี้ก็จะ กระจกมองข้างก็สามารถพับเก็บได้นะครับแบบนี้นะครับ ตัวท็อปนะครับออปชั่นก็เยอะกว่าตัวธรรมดาหน่อยหนึ่ง ที่ปรับกระจกก็ปรับง่ายครับอยู่ใกล้ๆมือครับ การเก็บเสียงภายในก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เสียงภายนอกนี่ไม่ค่อยเข้ามารบกวนภายในสักเท่าไหร่นะครับ อัตราเร่งก็โอเคนะครับช่วงล่างดีนะครับอันนี้ เกาะถนนดีครับ ยาริสนี่ก็ถือว่าเป็นรถที่ ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็เป็นรถที่ซื้อง่ายขายคล่องอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับซึ่งยาริสมาทีไรอ่ะ ลูกค้าจะถามหาแล้วก็ไปเร็วมาเร็วมากเลยครับ เป็นรถที่ซื้อง่ายขายคล่องครับการดูแลรักษาเนี่ยขึ้นชื่อว่าโตโยต้าเนี่ยดูแลง่ายอยู่แล้วครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับสามารถเติม E20 ได้นะครับ รองรับเลยครับ พวงมาลัยเนี่ยเมื่อเวลาเราขับเร็วๆเนี่ยมันจะเริ่มหนักขึ้นนิดนึงครับแสดงว่าเขามีระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการปรับพวงมาลัยให้หนักขึ้นนะครับเพื่อความแม่นยำในการขับขี่นะครับ รถก็จะดูว่าไม่โค้งมากครับถ้าเกิดรถเล็กๆแล้วมันเบาเนี่ยมันจะดูขับแล้วจะน่ากลัวครับจะโค้งๆครับอันนี้ก็จะปรับให้หนักขึ้นครับเวลาขับเร็ว เนี่ยครับพวงมาลัยจะแน่นขึ้นนะครับ รู้สึกได้เลยครับ ไม่เหมือนกับตอนจอดครับพวงมาลัยจะเบามากเวลาขับเนี่ยพวงมาลัยจะเริ่มหนักขึ้นนิดนึง สร้างความมั่นใจในการขับขี่ครับ อัตราเร่งนี่ก็ถือว่าดีนะครับตอบสนองเวลาเหยียบคันเร่งใช้ได้เลยครับ แอร์นี่โอ้โหเย็นฉ่ำมากเลยครับวันนี้ เก็บเสียงค่อนข้างที่ดีเลยนะครับดีกว่ารถเล็กๆอีโคคาร์ยี่ห้ออื่นนะครับ สำหรับยาริส เป็นรถนี่เหมาะมากเลยครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าผู้ที่เริ่มทำงานนะครับหรือว่าจะเป็นรถใจตลาดก็ได้ครับ ขับสบายๆครับกว้างๆหรือรถใช้ในครอบครัวก็ได้ครับ คือถือว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์และคุ้มค่า แก่การเสียเงินมากเลยครับ เสียเงินซื้อคันนี้ครับรับรองครับครบจบทุกอย่าง บรรทุกของด้านหลังก็ได้ครับ เพราะฝาท้ายที่เปิดได้กว้างวางของได้เยอะนะครับเบาะพับได้ครับเพื่อจะมา วางของยาวๆได้ครับ เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นกันนะครับ ใจเย็นมากเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเพิ่มองศาหน่อยครับ เพิ่มสัก25ครับจะไม่ต้องเย็นมาก คันนี้นี่ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ลูกค้าสนใจก็เข้ามาดูมาสอบถามมาลองขับได้ครับ ฟรีดาวน์คันนี้ก็ผ่อนเดือนละไม่ถึง 6,000 บาทนะครับประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง วงเลี้ยวเมื่อกี้ยูเทิร์นกลับมาก็วงเลี้ยวก็ถือว่าแคบอยู่นะครับไม่กว้างนะครับ ขับง่ายครับ ขับง่ายขับสบายครับคันนี้ ไม่ว่าผู้หญิงหรือว่ามือใหม่มือเก่าไงขับได้หมดครับขับง่ายมากครับ ถ้าเกิดสนใจจะเข้ามาดูนะครับก็มาดูได้นะครับที่เต็นท์รถบ้านคุณวิทยานะครับ เต็นท์เราเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเอกชัยนะครับเห็นป้ายไหมครับ พอเราเห็นโรงพยาบาลเอกชัย ที่เลยบิ๊กซีไปหน่อยนะครับก็ชิดขวาได้เลย มาทางถนนเอกชัยนะครับมาจนสุดถนนเอกชัยเลยนะครับมาทางมหาชัยนะครับ นี่ครับจะเจอโรงพยาบาลเอกชัยนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยครับพอเราเห็นโรงพยาบาลเอกชัยด้านนี้นะครับ แล้วก็ชิดขวาครับ ชิดขวารอยูเทิร์นครับ พอยูเทิร์นปุ๊บก็เจอเต็นท์ปั๊บเลยครับ มาง่ายครับ พอเรายูเทิร์นปุ๊บนะครับ เราก็จะเจอเต็นท์รถเลยนะครับ เราก็เลี้ยวเข้าไปได้เลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันครับว่าคันนี้จะมีโปรโมชั่นอะไรดีๆบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษเราจัดราคาพิเศษไปเลยครับเหลือเพียงแค่ 265,000 บาทเท่านั้นครับแล้วก็ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับสภาพสวยครับคันนี้ ฟรีดาวน์ออกรถกับเราเนี่ยไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มอีกแล้วนะครับฟรีทุกอย่างนะครับแล้วก็ สุดท้ายนี้ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเราก็จะมีทำคลิปรถมาให้ดูเรื่อยๆตลอดไปนะครับโอเคครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car